สวัสดีครับ วันนี้เรามีนิทานเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ มาเล่าให้ฟังกันครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนโยบายที่เปลี่ยนสังคมของผืนป่าไปตลอดกาลในเรื่องของของขวัญที่ดีที่สุดของเจ้าป่า มาดูกันนะครับว่าของขวัญที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
เรามาเริ่มกันที่คำถามชวนคิดนี่เลยครับ ลองนึกภาพตามกันเล่นๆนะครับว่า ถ้าจู่ๆวัฒนธรรมการให้ของขวัญเพื่อแสดงความเคารพเนี่ยมันถูกสั่งห้ามไปเลย จะเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์และสังคมที่เราเคยชินกันอยู่
เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นที่นี่ครับ ในป่าที่อุดมสมบูรณ์และสงบสุขมากๆแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีสิงโตเจ้าป่านามว่า ราชันซึ่งเป็นที่รักของสัตว์ทุกตัวเลย ท่านปกครองทุกชีวิตด้วยความเมตตา แต่แล้วความสงบสุขนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนไปครับ
และจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ ก็มาจากคำประกาศของราชันนี่เองครับ
และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่ว่าราชันได้ประกาศนโยบาย No Gift Policy หรือก็คือการไม่รับของขวัญใด ๆ ทั้งสิ้นเลย เป้าหมายก็เพื่อสร้างความโปร่งใสและความยุติธรรม ถ้าเทียบกับโลกของเราเนี่ยก็เหมือนกับหลักการต่อต้านคอร์รัปชันเลยครับ คือป้องกันไม่ให้การตัดสินใจใด ๆ ถูกอิทธิพลของกำนัลเข้ามาครอบงำ
แฮละครับ พอมีกฎใหม่แบบนี้ออกมาปุ๊บ ความสับสนวุ่นวายใจก็เกิดขึ้นทันทีเลย พวกสัตว์ต่างๆ ก็เริ่มกังวลสิครับ เพราะที่ผ่านมาของขวัญมันคือวิธีที่พวกเขาใช้แสดงความนับถือกันมาตลอด เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ทำกันมานาน
คำถามนี้มันดังก้องอยู่ในใจของสัตว์ทุกตัวในป่าเลยครับ อ้าว แล้วถ้าไม่ให้ผลไม้ไม่ให้น้ำผึ้ง แล้วจะแสดงความรู้สึกดีๆ ไปถึงผู้ปกครองได้ไงล่ะทีนี้ มันเป็นปัญหาที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆแบบสุดๆเลยครับ แต่ตรงนี้แหละครับคือจุดที่น่าทึ่งที่สุดของเรื่องนี้เลย เมื่อราชันได้เสนอทางออกที่มันลึกซึ้งมากๆ และได้พลิกโฉมหน้าของสังคมป่าไปตลอดกาลเลย
สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ ราชันไม่ได้แค่สั่งห้ามเฉยๆนะครับ แต่ท่านได้เสนอทางออกที่มันดีกว่านั้นเยอะเลย นั่นก็คือการเปลี่ยนของขวัญที่เป็นวัตถุให้กลายเป็นความรู้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถแบ่งปันกันได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
สไลด์นี้ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ จากเดิมที่เคยให้ผลไม้หายากหรือน้ำผึ้งชั้นดีที่กินแป๊บเดียวก็หมดไปแล้วใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นการมอบแผนที่เพื่อไปค้นพบเส้นทางใหม่ๆ หรือตำราที่สอนทักษะที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแทน นี่แหละครับ คือการให้ที่มันสร้างคุณค่าแบบยั่งยืนของจริง
และผลจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ มันยิ่งใหญ่กว่าที่ใครจะคาดคิดเลย เพราะมันไม่ได้ส่งผลแค่ในระดับบุคคลเท่านั้น แต่มันได้สร้างวัฒนธรรมใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นมาให้กับทั่วทั้งผืนป่าเลยครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ สัตว์ต่างๆ เริ่มนำความรู้ที่ตัวเองมีออกมาแบ่งปันกัน อย่างเจ้ากระต่ายแครอทก็นำแผนที่แหล่งน้ำใหม่มาให้ทำให้ทุกตัวไม่ต้องไปเสี่ยงภัยขาดน้ำอีกต่อไป
ส่วนกวางดีดี้ก็รวบรวมตำราสมุนไพรรักษาโรค หรือแม้แต่นกแก้วก็มาช่วยสอนภาษาของป่าทางเหนือ เพื่อเปิดประตูการสื่อสารให้กว้างขึ้น ความรู้ทั้งหมดนี้ได้กลายเป็นสมบัติส่วนรวมในห้องสมุดแห่งป่าที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนครับ
และประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือของขวัญชิ้นใหม่นี้เนี่ยมันไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่งอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นสมบัติของส่วนรวมครับ ความรู้ที่ถูกแบ่งปันได้ยกระดับคุณภาพชีวิตของสัตว์ทุกตัวในป่าไปพร้อม ๆ กันอย่างแท้จริง
แล้วเรื่องราวอันน่าทึ่งของราชันและผืนป่าแห่งนี้สอนอะไรเราบ้าง เรามาสรุปบทเรียนสำคัญๆที่ได้จากเรื่องนี้กันครับ
คำพูดของคุณปู่ภูมินกคู่ผู้ปราดเปรื่องนี่ สรุปผลลัพธ์ทั้งหมดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ นโยบายไม่รับของขวัญไม่ได้แค่สร้างความโปร่งใสเท่านั้นนะครับ แต่ยังได้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก นั่นก็คือ วัฒนธรรมที่ทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้และแบ่งปันกันอยู่เสมอ
และนี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดครับ ความซื่อสัตย์ก็เปรียบเสมือนรากฐานที่มั่นคง ส่วนความรู้ก็คือของขวัญที่ทรงพลังที่สุด และการเรียนรู้ตลอดชีวิตก็คือผลลัพธ์ที่ทำให้สังคมสามารถพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง
สุดท้ายนี้นะครับ นิทานเรื่องนี้ก็ได้ทิ้งคำถามที่สำคัญมากๆไว้ให้เราได้คิดตามกัน ว่าในชีวิตของเราล่ะ ของขวัญที่ทรงคุณค่าที่สุดที่เราสามารถมอบให้คนรอบข้างได้ คืออะไร บางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งของก็ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นบางอย่างที่ประเมินค่าไม่ได้เลย ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ